ละแม่นว่าเดโน แม่นว่าเดโนยุคสมัยโนสู่มือนี้มือนี้มาต่างเก่าข้าวหลังซุ่มคนฟังนั่นก็บ่คือเก่าผู้หนึ่งมักสิ่งละผู้หนึ่งมักยาวมักปอคือกันมักไอ้มันละมักคนละอย่างไปต่างๆฟังคนละแนวเสียจังได้แล้วจังสิถือใจเพิ่นลำเตอเตอละเจ้าใส่เสียงแคนลำเตอเตอละเจ้าใส่เสียงแคนพอแน่นเพิ่นว่าบ้านนอกห้องมาบอกเทิงดีเทิงโง่ให้จ้าตามใจโตบ่ถือใจกาดาสีหน้าว่าคนโอคนลำสีหน้าว่าคนโอคนลำบาดคนจางมาลำมานั่งฟังบ่ปากบ่เห็นเพิ่นยากขอฟังขอเพลงมีแต่เป็นกันเองถือใจจางต่อนี่ล่ะนอยามเก่งยามเมานี่ล่ะนอยามเก่งยามเมาเล่งเล่งเฮาจัดเพลงตามสั่งบ่เก่งใจเพิ่นนั่งฟังลำกะมีรู้ตนเพิ่นแน่ที่ผู้เพิ่นจางมาเบิ่งท่านพ่อเครื่องของศิลป์แสดงเพิ่นก็มาออกแสงวางมวยให้คน เบิ่งจ้างเดาเศร้าบาท ขอร้องขอร้องหลายๆขอร้องขอร้องหลายๆได้โปรดเห็นใจเจ้าภาพสักที หมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรีหมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรีเครื่องดื่มก็ฟรีก็ยังมาตีกันใส่เสียเงินและเสียงานคนจัด เสียเงินและเสียงานคนจัดบอกเป็นที่ลองหมัดให้มวยหญิงชายก่อกวนให้งานเพิ่นเสียหายคิดบังเด้อผู้ใดจ่ายค่าหมอลำมวนเมาให้มีสติคิดให้ท่วนที่เรื่องบดีอย่าทำสงสารคนจ้างมาลำอย่าให้เพิ่นคิดนำจากงานก็หนักพอแหงขอเป็นละตัวแทนเจ้าภาพขอเป็นละตัวแทนเจ้าภาพบอกให้ท่านทราบยามลำสาแดงมวนกันให้เบิดคืนสอดแจ้งสามัคคีฮักแพงดองดองน้องพี่ เสิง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  ป้อนผู้สาวซ้ำน้อยนะฮานป้อน ก็ดีดดีแท้เมื่อนี่ มีงานหนาข้าจ้างหมอลำกับบอเสียดายพ่อน้อยพ่อน้อยโอ้ยพ่อน้อยคนฟังแง่หน่อยแล้วหัวยิ้มใส่กันป้อนนานด้วยมิตรไม่ตีบอไม่ตีมีกว่าละมวนมันเต็มที่สามัคคีเอาไว้เฮาคนไทยคุยเมากะง่ายเพยหยับตินไปกะไผให้บังจ้างแพงเราได้กะบอเสียดายค่าจ้างานหนาจังสีมีคิดให้ทวนที่ก่อนมาตีกันใส่ป้อนม้วนกันไปบอดีบอบอดี บอ อย่าตีกันเด้อพี่น้องเด้อหักกันแพงกันไปคือข้าวเหนียวหนึ่งใบพี่น้องอย่าสุดไล่แตกต่างคือน้ำคือข้าวเหนียวเมื่อทีมงานเจ้าภาพเฮาจ้างหมอลำให้พี่น้องเบิงเป็นหมอลำฟรี เราฟรีบอ เราซื้อกินเอาเอง
กันแล้วตีกันแล้ว
ฮะ
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ใส่อะ ใส่ ว้าว